สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวของกินในเซเว่นกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาชิมแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะวันนี้เรามีของใหม่นะแต่ไม่รู้ว่าออกมาไยังไม่รู้นนนว่าใหม่สาหรับใครหลายคนหรือเปล่านะคะแต่ว่ามันใหม่สมําหรับเรานะคะหรือรว่าของคนอื่นอาจจะเก่าไปแล้วก็ได้นะคะครับวันนี้ มีอะไรเอ่ยเป็นเค้กนะคะเค้กไข่เค้กไข่สไตล์ญี่ปุ่นนะที่มอมานะรู้<น>สึกว่ามันชื่อเค้กสไตล์ญี่ปุ่นเอลเซ่ J, อะไรสักอย่างนี่แหละถ้าพูดผิดก็ไม่ว่ากันนะคะคนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นอย่างนี้เลยเราซื้อเราซื้อมาในราคา29บาทย <29 S 2> ี่สบาทนะครับเดี๋ยวเราจะแกะ แล้วก็มาชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะไม่รู้คนรีวิวจะกลับจะใช้ปากใช่ไหมนะครวันนี้เราไม่ใช้ดูนะถ้ามันไม่ออกก็ต้องจำเป็นออกไหมครับออกไหมถือกล้องไปเลยตัวเองนะ ดูนีเลยนะครับลมงดูดีเลยครับขออนุญาตนะคะเดีย๋ยวลงใช้มือดึงก่อนนี่นะนี่นะนี่นะขออภัยนะครับเมื่อกี้ที่ผมที่ว่าผมเออเอากล่องลีกเพราะว่า,วาเผื่อบางทีภาพจนะอ,ออกไปข้างในมันจะเป็นถาดแบบนี้นะครับเดี๋ยวนะออกมาดูเลยครับเป็นอย่างนี้เลย แข่งเยอะไม่ได้นะเตนหรือเปานะไม่เห็นขอไปนะครับอืมมันเป็นถาดเป็นทับบนีเลยเนาะนะครับเอ๊ะทำยังไงดีเดี๋ยวนะเ <ผม S 2> ดี๋ยวผมดึงดึงออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะแบ่งคนละครึ่งกันนะเอาไปของตากล้องนี่ครับตายมาแล้วครับอ้าวตากล้องชิมก่อนเลยเดี๋ยวเราชิมทีหลัง อืมอร่อยครับอืมนุ่มมากเลยค่ะแล้วก็รสชาติก็หวานไม่มากนะคะครับหมอก,กับคนไม่กินหวานไหมเค,ค้กนุ่มมากเลย นีคนรีวิวนั่งกินนะครับก็เาขอรีวิวเป็นแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องของพวกเราสองคนด้วยนะคะทาง youtube และ tiktok นะคะครับผมก็โอกาสน่าจะมีคลิปอะไรมาลงก็ฝากติดตามด้วยนะคะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ